ดันดันไปอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
โอ้ยโดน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 
อยู่อยู่บ้านนั้นก่อนอยู่บ้านนั้นก่อน บ้านสังกะสีมีตัวนะ ข้างหน้าเรามีเปล่าใครเห็นจุดอะไรบอกด้วยนะ
อ่าด้านซ้ายบ้านบ้านหลังที่สอง โดดไปแล้วหลังบ้านที่สอง
ด้านซ้าย อ่าอ่าอ่า บ้านสังกะสีข้างหน้าข้างหน้าฝั่งขวามี
ระวังสไนยิงนะสไนมันอยู่ตรงไหนพี่
ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่เห็นเลยนะ รู้แต่ฝั่งบ้านสังกะสีมี
นั่นไงเปิดจุดละ โอเคเนี่ยมันอยู่มันมันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ
บ้านหลังสอง อ่า
ถัดจากเราอีกบ้าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ้าเราดันไปมันมีบ้านสังกะสีมันมีคนอยู่ข้างหลังบ้าน
อ๋อบ้านหลังสี
เฮ้ยเพื่อนเราดันแล้วน่ะหลักเนี่ยบ้านสังกะสีฝั่งขวาเห็นว่าบ้านแดงอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีอยู่หลังบ้านคนหนึ่ง
บ้านไหนเขียวอยู่ครับ
ตามบังเกอร์แล้วน่ะ ไปตรงบังเกอร์นั่นน่ะ หลังสุดเห็นเปล่า เห็นป่ะตรงบังเกอร์อะโหล
แต่แต่บังเกอร์ไหนวะ
บังเกอร์ฝั่งขวา
ยิงครบยิงไล่ไปแล้ว
ทางนึง
เข้าบ้านได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
ไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้าน
ตามมาขวาแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว วี เอส
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อยู่บ้านบ้านข้างหน้า ยู เอส บ้านหน้าขวามือ
โหลโหลขวาขวาครบ
บ้านหน้าบ้านหน้าขวามือมี วี เอส อยู่
หรอ
โอ้ยบ้านบ้านแรกบ้านแรก
เออ
ยิงนะไม่ตาย บ้านแรกซ้ายมือภูมิอยู่บ้านแรก นี่ บ้านแรกซ้ายมือกับบ้านบ้านขวาหลังที่สองถ้านับจากฝั่งมัน
เอ้าไอ้เหี้ยเอาเป็นอะไรนี่ยิงกัน
มันดันมาแล้วนะ
โอเคเห็นแล้ว
ภูมิดันอยู่บักหลังตรงข้ามบ้านใครน่ะ
มาเออ ไอ้บ้านบ้านในเอิร์ธมาสองตัวบ้านเอิร์ธอ่ะ โอ้
โอ้โห
เอิร์ธกูตายแล้ว ฝั่งนี้สองตัวนะฝั่งตรงที่ผมตายเนี่ยเห็นว่า ตรงที่ผมตายสองตัวอยู่หลังบ้าน
เฮ้ยระวังระวัง
สไนมันสไนมันดันมาบ้านสังกะสีแล้วสไนมันดันมาบ้านสังกะสี โอ้อาเจโดนเลย มันดันมาหมดแล้ว
แตกสอง
โอเคฝั่งนี้อยู่สองตัวสไนมัน
ฝั่งนี้สองตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาสไนแล้ว โอ้โหนะคนเคิร์ฟสไนเหี้ย
เหลือตัวเดียวเลยตัวสุดท้ายเลยอะเหรอ
ไม่แน่ใจตอนนี้เราหลุดมาแล้ว
ไหนอะเหรอ
ถามคนที่ยังอยู่เลย เราหลุดมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยสองทาง
ไม่น่ารีบเข้าเลย
โอ้ยเหี้ย
แล้วผมกลับละ
อ้อมหลังมาแล้วอ้อมหลังมาแล้ว
หืมกลับแล้วเหรอ
ผมกลับแล้วมันมันดึกแล้วร้านปิดเที่ยงคืนไงเดี๋ยวเที่ยงคืน
เหลือตัวเดียวเนี่ย เหลือคนสุดท้ายแล้วเหรอ
อ๋อ
ครึ่ง
อ๋อ
อ้าวเหลือผมคนเดียวเนี่ย
จะคนเดียว
ใช่
โอ้ยเหี้ย
<laughs> เออ
อะไรกันน่ะ
ยิงไม่แตกว่ะอะไรวะซิกมันซิกซิกแรงสุดใช่ป่าวะ
แรงสุด
น่า
ไหน
แล้ว
จะใช่
ไหนไม่แรงสุด
ยังใส่ชุดตา
แต่
เอาวะเอาวะเอาวะ
อันเร็วกว่า
อยู่ไหนอีกตัววะ มึงอยู่ไหนอะ
ฝั่งนั้นแหละ
อยู่ตรงแถวๆนั้นแหละนี่ก็ไม่รู้
คือแถวๆฝั่งรถบ้านอ่ะ หน้า บ้านรถบ้านอ่ะ
ใช่รถบ้านเหรอ
อืม เกือบตาย
ไอ้สัตว์ จะเอากูใช่ไหมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกูหาก่อนหายากก่อน
พูดถึงถ้าแมปเนี้ยถ้าตะไน วี เอส น่าจะเด็ดสุด เรามารอลุ้นกันต่อมันยังเหลือตัวตัวกันอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวไอ้ภูมิด้วยนะ
อืมแต่ภูมิใจเกาะเหล็กด้วยนะ ยิงแม่งไม่ตาย
เออ
น่าผมว่า
มันก็รอผมออกนะ ปืนผมได้เปรียบไง
ผมเห็นละ กำลังเห็นนะครับนี่นี่
นี่เราเราดูเราดู
อ๋อไงนะสไนกับสไนกันหรือว่าไง
ไม่กลกับกล
ชิบหายจะได้ตายคู่
มันต้องมีบังเกอร์ออกไปบวกกัน วิ่งไปวะ
ใครใช้ ใครใช้กลวะ
ไม่ไม่ไม่ข้างหลังไม่มีข้างหลังมันเพิ่งเกิด
แน่จ้ะ
มันอยู่ไหน
User left your channel.
อ่ะใครยิงเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ย กลข้างหลังก็พาหลอนนะ
User joined your channel.
มันอยู่บ้านตรงข้ามนั่นแหละ
ดูแล้วกำลังไปเนี่ย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่รู้
อาหารหมดว่ะ
<laughs> ไม่ต้องซื้ออาหารแล้ว ตอนนี้เรามาชุมนุมกัน
เฮ้ยจะกลับแล้วนะเว้ย
เอ้ยรีบชาร์จกันดิ
หลังเกมปิดแล้ว
มันที่ไหนวะ
มีบังเกอร์ชาร์จเลยนะ
ไม่มีบังเกอร์ดิ โหล
เซิร์ฟแท้มันมีเวลากำหนดนะไว้ให้ให้ชาร์จอะมีทีมรุกกับทีมรับ
อย่าหาบังเกอร์กัน
นะหมอ เออ ไม่ต้องไม่ต้องหาบังเกอร์แล้ว เหมือนมันจะวิ่งมาหาแล้วหรือเปล่า เห็นปะวะ ไม่เห็นวะ
เซิร์ฟแท้เวลาแข่งไม่ใช้บังเกอร์ไม่หรอ
ไปมาไงวะ
ฮะ
เซิร์ฟแท้เวลามันแข่งไม่ใช้บังเกอร์ไม่หรอ
ใช่ แต่เซิร์ฟนี้ไม่ใช้บังเกอร์ไม่ได้อะ ดูมันไม่มีไอ้นี่เนี่ย มันไม่มีเมืองให้เราแข่ง
แตกหมด
ยิดเค ป้าโหดเก็บคนเดียวหมดเลยสัส
ไอ้สัตว์ฆ่าตัวเลยดีกว่า
<laughs> ไม่เก็บคนเดียวหมดเลย
เองเล่นคนเดียวก็เหมือนกันแหละ
หมดเลย
ไอ้
User joined your channel.
โอ้
เอ้ยเม็ดคิดใครว่ากูหยิบมาเมื่อกี้
แต่หายใจคล่อง
แม่งเก็บแม่งเล่นคนเดียวหมดเลยยิ่งหมาย
User left your channel.
พวกเรายิงแม่งไม่ตายเลย
ไอ้ดีแล้วนะกลับบ้านก่อนนะ
กลับบ้านแล้วเหรอ แล้วใครจะมาแทน